3 วิธีที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย วิธีที่ 1 นะคะ เน้นการหารายได้มากกว่าการเก็บออม การประหยัดไม่ได้ทำให้รวยนะคะ แต่การบริหารที่ถูกวิธีต่างหากค่ะ ที่จะทำให้เงินงอกเงย เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น มีแล้วก็มีอีกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าอยากรวยเนี่ยต้องโฟกัสให้ถูกจุดด้วยนะคะ ต้องโฟกัสไปที่การหารายได้เพิ่มค่ะ ไม่ใช่แค่การเก็บออมเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่การเก็บออมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่คนรวยต้องทำนะคะ สำหรับข้อ 2 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการสะสมเงินทองดีกว่าสะสมสิ่งของค่ะ คนรวยนะคะ ส่วนใหญ่จะชอบสะสมอสังหาริมทรัพย์ค่ะ พวกบ้าน คอนโด ที่ดินนะคะ หรือลงทุนในพวกหุ้นนะคะ พันธบัตรรัฐบาล ทองคำ หรืออาจเป็นพวกกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ หรือนาฬิกาที่มีมูลค่าสูงนะคะ ที่สามารถเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะ ไม่ใช่คิดจะซื้ออะไรก็ซื้อนะคะ เพราะว่าของบางอย่างเนี่ย เวลาที่เราอะค่ะซื้อมาราคามันอาจจะสูงลิบลิ่วมากเลยนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปก็แทบไม่มีราคาเลยก็ว่าได้นะคะ แบบนี้ก็ไม่เอาเช่นกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องรู้จักในเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ข้อต่อมาเลยค่ะ ที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 3 ค่ะ อย่าติดความสบายจนเกินไปค่ะ เรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ หลายคนนะคะบอกว่าอยากรวยค่ะ อยากรวยนะคะ แต่ว่าก็มีข้ออ้างกับตัวเองเยอะมากเลยค่ะ อยากรวยอยากสบายนะคะ มีข้อจำกัด มีขีดจำกัดให้ตัวเองเยอะมากมายเหลือเกินเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คนรวยส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ที่รวยได้เพราะตัวของตัวเองนะคะ ก่อนที่เขาจะร่ำรวยขึ้นมาได้ เขาก็จะผ่านการทำงานที่มันเรียกว่าการทำงานหนักค่ะ และเขาก็ต้องผ่านความเสี่ยงมาในหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ เพราะการที่คนรวยนะคะ จะประสบความสำเร็จมาร่ำรวยในทุกวันนี้ได้นะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้นะคะ หลายต่อหลายคนเนี่ยเขากล้าที่จะเดินออกจากคอมฟอร์ตโซนค่ะ กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆนะคะ กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ การที่กล้าออกมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยทำแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ อาจจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ และการที่มีความเสี่ยงนี้เองนะคะ จะทำให้การสร้างความร่ำรวยเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จนะคะ คุณจำเป็นที่ต้องกล้านะคะที่จะก้าวออกมาจาก comfort zone ของคุณได้แล้วนะคะ และลงมือทำงานหนักนะคะ ทำงานหนักแบบไหนคะ ทำงานหนักแบบมีกลยุทธ์ในช่วงแรกค่ะ และต่อไปคุณก็จะร่ำรวยเองนะคะ ร่ำรวยแบบที่คุณไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวค่ะ